สองคนเดี๋ยวตีเขาด้วย
แรกก็นั่นแหละ
เอายัง เมย์ทำก้านไม้ทั้งอันก้านไม้ ก้านไม้ ก้านไม้เวลายื่นกันนะ ไม่เป็นไรวันหลังก็ได้ก้านไม้เราอะสักอันหนึ่ง เอาไอ้โลไอ้หน้าสติกเกอร์กลมๆใหญ่ยนต์มาติดให้ที่เหมือนที่น้าทำอะ อันนี้ไรยังไรแล้วเหรอ
โอเค
โอเคครับสวัสดีครับผมคุณใหญ่นะครับใหญ่ยนต์เซอร์วิสนะครับต่อจากนี้ไปนะครับช่วงโควิดนะครับเราโควิดระลอกแรก
สวัสดีอีกรอบนะ
ก็ เราเริ่มไลฟ์สดกันบ้างไม่ไลฟ์บ้างพอโควิดรอบที่สอง มาก็เริ่มไลฟ์กันทุกวันพอรถมันขายยากขึ้นพอโควิดรอบที่สามมาก็เลยคุยกันว่าต้องไลฟ์เช้าไลฟ์เย็นแล้วรถจะได้ขายดีมากขึ้น <laughs> นะครับ ครับผมก็คุณใหญ่แล้วกันนะครับคุณใหญ่ยนต์เซอร์วิสนะครับวันนี้ มากับคุณตี
ตีครับตีผมตีใหญ่ยนต์นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทั้งหกท่านนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งวันนี้รอบเย็นนะประมาณสักสี่โมงกว่าๆดีกว่านะจะเป็นสี่โมงกว่าเราจะมาไลฟ์สดกันนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยคุณใหญ่ขายรถสักคันนะ
อ่า วันนี้มาจัดโปรดีๆจัดโปรดีๆแต่ว่า
จัดโปรนะจัดโปรสุดๆเลยนะ
เน้นนะโปรนี้เราให้เฉพาะจองในไลฟ์เท่านั้นนะครับจองในไลฟ์
แค่ ในไลฟ์เท่านั้นนะครับนะในไลฟ์นี้จริงๆนะครับหน้าไลฟ์นี้นะครับนะหน้าไลฟ์นี้เท่านั้นนะ
เพราะว่าบางคันจะเอามาคืนกำไรลูกค้าขายต่ำกว่าทุน
โอเค
นะครับแต่วันนี้มาขอนำเสนอก่อนของเล่นใหม่ของใหญ่ยนต์เซอร์วิส
กดไลค์กดแชร์ ตัวนี้มันเป็นตัว
มาน้องแพรตามมาลูก อันนี้เออกงล้อพาโชค กงล้อนี่เรามีไว้ทำไมเรามีไว้เวลาลูกค้าซื้อรถแล้วก็มาออกรถนะครับก่อนออกรถก็ให้มาหมุนหนึ่งรอบได้อะไรก็เอาไว้นั่นไปได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็จ่าย หนึ่งหมื่น บาทเฉยๆเลยนะครับ
มีหลายตัวนะโปรโมชั่นเรานะตัวนี้นะ
อ่า
แบบจดสิทธิบัตรไปแล้ว
จดสิทธิบัตรไว้แล้วนะครับถ้าเต็นท์ไหนทำตามนะครับยิ่งถ้าล็อกกี้ทำตามนะครับมีฟ้องกันนะครับผม
สำหรับสำหรับโปรตัวนี้นะคุณใหญ่นะคือต้องซื้อรถกับที่ใหญ่ยนต์นะครับนะ
ฮะ เท่านั้นเท่านั้น
ออกรถกับใหญ่ยนต์เท่านั้นนะครับวันออกรถท่านจะได้หมุนหนึ่งรอบ
เออเออ ใช
นะค่รับหมุนหนึ่งรอบนะครับได้ตัวไหนเอาไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้ของแถมเป็นของแถมดีกว่า
ย้ำนะครับย้ำนะครับกงล้อนี้จดสิทธิบัตรไอสิทธิบัตรไว้แล้วนะครับ
อ่า
<laughs> ห้ามทำตามกันนะครับ
ทำยากด้วยนะอย่างนี้ทำยากมากเลยนะ
<laughs> โอเคไป
กว่าจะมันออกมา
เอาคันไหนดีตีขายคันไหนดี
เดี๋ยววันนี้เป็นเป็นเป็น ดีแม็ก ดีกว่ารถสวยๆรถ
เอา
ใหม่ๆสวยๆนะครับสายลุยนะครับสายสายเบลนสายลุยสายอะไรก็แล้วแต่นะจะสายไหนก็แล้วแต่ครับมาสายนี้เลยนะครับนะ
มาสายซิ่งกันดีกว่า
สายซิ่งนะโอเคสายซิ่งเอ่อเป็น
นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมา discount สายซิ่งให้เอาแบบหยาบๆไปเลย
เอ่อ หยาบนะ
นะเดี๋ยวตีพาชมดูรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นนะเดี๋ยวเรียกแล้วกันนะ
อ่าโอเคโอเคโอเคครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเอ่ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพิเศษจริงๆนะครับสำหรับไลน์นี้นะสำหรับไลน์นี้คือพิเศษจริงๆคุณใหญ่บอกแล้วนะพิเศษจริงๆวันนี้เราจะ discount ต่ำกว่าราคาที่ขายเป็นพิเศษเลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาชมรถก่อนบอกออปชั่นรถคันนี้นิดนึงนะครับออปชั่นรถคันนี้ก็คือเป็นอ่า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด เป็น All New นะครับออปชั่นตัวนี้คือตัวอ่าตัว L นะครับนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับนะเสียงดังฟังชัดไหมเอ่ย เนาะไมค์มันไปอยู่ข้างในละโอเคไม่เป็นไรนะ น่าน่าจะได้ยินนะโอเคเป็นออปชั่นเป็นตัว L นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะครับตัวนี้เป็นกระบะ cab นะครับ Open Cab นะครับ cab เปิดได้นะครับนะสะดวกสบายสำหรับอ่า อ่าผู้โดยสารด้านหลังในส่วนของ cab ที่จะขึ้นจะลงนะครับนะตัวนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ผมการันตีเลยว่าไมล์น้อยมาก นะครับไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยจริงๆนะไมล์น้อยจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะผมให้ดูภายในนิดนึงก่อนโอเคด้านนอกนี่ฮะสายซิ่งนะครับมาพร้อมล้อแม็กเลยเห็นไหมโอเค ตัวนี้นะเสียงดังฟังชัดนะเสียงดังฟังชัดนะ โอเคนี่นี่นะครับออปชั่นตัวนี้คือออปชั่นตัว L ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับที่จะนำเสนอตัวนี้คือปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าไมล์น้อยมากๆครับไมล์น้อยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะบอกไว้ก่อนเลย ไมล์น้อยจริงๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับขออนุญาตนะครับ นี่ไมล์อ้อไมล์สี่หมื่นครับไมล์ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าๆครับตัวนี้นะรถปี สองพันสิบเจ็ด ก็สี่ปีนะครับสี่ปีก็ ไม่ถึง ห้าหมื่น ก็โอเคอยู่ปีประมาณ สองหมื่น นะครับปีประมาณเอ้ยปีประมาณหมื่นกว่าๆหมื่นกว่าๆนะครับนะสำหรับตัวนี้นะโอเคเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเห็นชัดเจนนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูรอบนอก รอบๆภายในโดยละเอียดนะครับนะตัวนี้นะ ออปชั่นเขาคือตัว L นะ ตัวนี้เป็นตัวหก speed นะครับนะเป็นตัวหก speed เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้นะตัวนี้รถใหม่เลยนะครับภายในสวยปิ๊งปิ๊งเลยนะครับการันตีเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหาอยู่เข้ามาได้ดูได้เลยนะครับนะแต่สำหรับวันนี้นะณบัดนาวนะครับมีเพื่อนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้เห็นนะครับสำหรับไลฟ์นี้จริงๆราคามันจะ dump ลงไปสุดๆเลยนะครับราคามันจะ dump ลงไปสุดๆเลยนะครับนะสำหรับเอ่อ Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับนะ นะราคามันจะ dump สุดๆเลยนะฮะเห็นนะฮะสายซิ่งนี่ชอบแน่นอนนะครับยางเต็มอยู่เลยนะยางตัวนี้นะล้อแม็กก็สวย นะครับรถเดิมทั้งคันเลยนะครับผมการันตีรถเองเลยนะครับ สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับไม่ขยงไม่ขยับเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนะ สำหรับไลน์นี้นะ ภาพมัวนะครับคุณขวัญตาบอกภาพมัวนะภาพมัวมัวหรือเปล่าภาพ ชัดแล้วนะโอเคชัดแล้วนะสัญญาณมันอาจจะกระตุกนิดๆหน่อยๆนะครับนะในเรื่องของอ่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต วันนี้มันเป็นช่วงเวลาพิเศษจริงๆครับนะ
เปิดฝากระโปรงให้ดูยัง
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคตรงนี้แสงดีกว่านะตรงนี้แสงดีกว่าเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ โอเค เห็นไหมฮะเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยเข้ามาดูห้องเครื่องของเราครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะเห็นไหมเครื่องจะตัวเล็กๆนิดนึงแต่ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับตัวนี้ประหยัดน้ำมันที่สุดเลยห้องเครื่องเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ เพจเพิดไม่มีขยับไม่มีอะไรเลยนะครับสีแต้มโรงงานยังมีนะครับนะโอเคสำหรับราคาครับคุณใหญ่ ราคานะราคาอย่างไงดีวันนี้
ไหนเอาเอาราคาขายเท่าไหร่กัน
เรา อ่าใช่ไหมเอาราคาให้หน่อยดิราคาเอาแผ่นแผ่นราคาให้หน่อย
มา
เดี๋ยวราคาพิเศษให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับออปชั่นคือตัว L นะครับนะ
เครื่อง หนึ่งจุดเก้า
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะครับไมล์ประมาณหลัก
L
สี่หมื่นกว่าๆอ่า
เฮ้ย L นี่มันท็อปหรือไม่ท็อปหรือมันรองท็อปหรือมัน low
L มันรองท็อปครับอ๋อมันมันใช่เริ่มต้นของคือเขาตัว S ตัว S คือ low ครับนะตัว S คือ
อ่า S คือ low
low L ก็คือขยับขึ้นมานะฮะเป็นตัวขยับขึ้นมาจาก S ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะตัวนี้เป็นรองท็อปนะ
โอเค ดูต้นทุน
ดูทุนก่อนเนาะ
ตอนนี้ราคาตั้งขายอยู่เท่าไหร่นะ
อ่าอ่า สี่เก้าเก้าครับขายอยู่สี่แสน้เก้าหมื่นเก้าพันบาท
สี่เก้าเกา เคเค จัดได้ห้าแสนสี่
อืม
นะครับ
ดูสิ
ต้นทุนอยู่ที่สี่แสนสามหมื่นสามพัน
อ่า
เอาอย่างนี้นะ เปิดไลฟ์เปิดไลฟ์ครั้งแรก
ในไลน์นี้นะในไลน์นี้นะ
เปิดไลฟ์เป็นวันแรก ไลฟ์ตอนเย็นวันแรก แล้วเราจะไลฟ์กันอย่างนี้ทุกวัน
อืม
จะเจอกันทุกวันเวลาสี่โมงยี่สิบสี่นาที
สี่สองสี่นะครับ
ถ้าจะเอาราคานี้ต้องจองผ่านในไลฟ์นี้เท่านั้น
นะครับ สี่สองสี่นะครับ
ใช่ใช่ราคานี้
ขอย้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ราคาสุดสะพรึงนะครับ ดูทุนแล้วนะครับ เจเมเอาเอาตำราทุนมาให้ดูทุน สี่แสนสามหมื่นสามพัน นะครับ ขอกำไร หมื่นเดียว
โอ้ย
สี่แสนสี่หมื่น
สามพัน
สามพัน
โอ้สี่สามสี่
นะครับ จองไลน์นี้อย่างเดียวนะครับ
สี่สามสี่นี่
ถ้าลูกค้าเอกสารดี ลูกค้าเอกสารดีกู้ได้ห้าแสนสี่นะครับ
อืม
ของเกียรตินาคิน นะครับ ของเกียรตินาคิน นะครับ ย้ำราคา
วันนี้นะแค่วันนี้นะแค่วันนี้แค่ณบัตร
เคาะแล้วขายโปรโมชั่น
แค่ใน
นาว
ขาย
ไลฟ์สด
นะครับในไลฟ์นะ
ราคาขายในไลฟ์เท่านั้นนะครับ
สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่นสามพันครับสี่สามสี่นะราคานี้เท่านั้นนะครับผมเชื่อได้ว่า
สี่แสนสี่หมื่นสามพันบาทขอกำไรหมื่นเดียว ขอกำไรหมื่นเดียว
ไปเดินหาซื้อซื้อไม่ได้ครับราคานี้สภาพนี้หาซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับ
ราคานี้พ่อค้าซื้อไปขายต่อยังได้เลยครับ
อ่ามีกำไรแน่นอนครับ
คือจะจองได้เฉพาะผ่านทางตอนที่เราไลฟ์สดเท่านั้นในราคา
อ้าวเจมี่บอกไปเลยไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า
โอเค อันนี้นะคะเดี๋ยวบอกกฎกติกานิดนึงนะเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจนะคะช่วงเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีเนี่ยเราจะมาไลฟ์สด
สี่โมงยี่สิบสี่นาที
ยี่สิบสี่สี่สองสี่
ใส่อ้อสี่
สี่สองสี่
โอเคสี่โมงยี่สิบสี่นาทีเนี่ย
อืม
เราจะมาไลฟ์สดทุบราคารถกันกระหน่ำเลยลดแบบ
ลด ลดกระหน่ำ
ลดแบบสุดๆลดแบบแทบจะไม่ได้อะไรเลยเนาะพูดง่ายๆดีกว่าแบบนี้เลยแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจองผ่านไลฟ์เท่านั้น
อืมอืม
เราไลฟ์ปุ๊บคุณจะต้องกดติดตามถ้าคุณอยากได้คุณต้องจองเลย
โอนจองเลยครับโอนจองเลยนะ
คุณเขียนไว้เลยว่าคุณจองคันนี้เราจะให้สิทธิ์นี้กับคุณเลย
อ่า
ไม่เงื่อนเงื่อนไขให้แชร์ให้หน่อยได้ไหม
เลย อ่าได้โอเคกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ครับ เพราะว่าราคาถูกเนี้ย อาจจะมีลูกค้าหลายๆท่านที่อยากได้
อ่า
อ่าเอาแบบคนที่ทำตามกฎกติกามารยาทแล้ว
ขอไลค์ขอแชร์หน่อยนะ
ใช่
ก็จองมาก่อนนะครับ
กดไลค์กดแชร์พอ
จ้ะ
ครับถ้ามีการจองมาซ้อนกันก็ขออนุญาตดูก่อนว่าใครจองมาก่อน
อ่า
ถูกใช่
ให้คนนั้นก่อนใครจองมาหลังก็ตามรันตามคิวไปนะครับ
ใช่ อ่าฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครอยากได้ราคารถที่ถูกแบบนี้
กระหน่ำจริงๆลดกระหน่ำ summer sale
ต้องกดติดตามเลยแล้วก็ชมแล้วก็จองผ่านไลฟ์เท่านั้นนะไลฟ์เท่านั้นจบไลฟ์ไปแล้วแล้วบอกแล้วว่าเฮ้ยพี่เมื่อคืนเมื่อคืนผมไปดูไลฟ์มา
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาครับอย่างนี้ไม่เอานะ
เห็นราคาอยู่แค่สี่แสนสี่หมื่นสามพันอ่ะผมจะเอาราคานี้ได้ไหมคุณใหญ่ไม่ได
ไม่ขาย
้
ได้รอรอบหน้า
โอ้โห
ไม่ได้คือเอาตรงๆเลยทุบทุบ
ไม่เอาไม่เอากติกาต้องเป็นกติกานะครับนะ
ทุบ แล้วนะเราทุบทุบเพื่อคืนคืนอะไรนะคืน
คืนกำไร
คุณกำไร
กำไรให้กับลูกค้า
อ่า
กล้าท้านะครับถ้าผมมาไลฟ์เองมาขายเองนะครับกล้าท้าว่า
ขายจริงๆครับ
ราคาที่ให้ไปขายจริงนะครับแล้วไม่ไม่น่าจะมีที่ไหนขายเท่าเรา
นะ
ไม่มีที่ขายที่จะกล้าขายราคาเท่ากับเรา
ใช่ครับ
นะครับ
ราคานี้ไปเดินหาตามตลาดไม่มีนะครับนะสี่
ใช่ค่ะใช่
โอเค
สามสี่เนี่ยนะครับอ้อสี่
ใช่ใช่ สี่
สี่
สี่สี่
สี่
แสน
สาม
สี่แสนสี่หมื่น
สาม
สามพันสี่
สามพัน
เออ
สี่สามครับ
ทุนสี่แสนสี่สามหมื่น
สามพันโอ้โห
สามพัน กำไรหมื่นเดียวขายรถคันละสี่แสนกำไรหมื่นเดียว
ขายไม่ถูกเลยอะกำไรหมื่นเดียวขายไม่ถูกเลย
เออ
ช่วงไม่ช่วงช่วงโควิดหมื่นหนึ่งน่าจะอยู่ได้สัก
กำไรปีเล็กไหม
เออ
เดือนหนึ่ง นะครับ
กินให้น้อยหน่อยนะโควิดนะกินน้อยๆนะครับหมื่นหนึ่งก็พออยู่ได้นะ
กินนานๆ
เอาเผื่อลูกค้ายังอยาก
ใช่
โอเค
ยังให้เวลาลูกค้าในการตัดสินใจจองเดี๋ยวให้ให้ตีพาเดินดูรถดู
ผมรอรอ รอครับรอ
อ่า
รออีกนิดนึง
รอเรื่อยๆนะครับนะ
ช่วงระยะเวลาประมาณสิบนาทีนี้นะ
แต่อย่าลืม อย่าลืมนะครับราคานี้จริงๆนะครับ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน นะครับสำหรับเฉพาะไลน์นี้นะเฉพาะหน้าบัตรนาวนะครับหน้าบัตรนาวพิมพ์มาว่าจองเลยนะครับถ้าจองปุ๊บท่านได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับนะสำหรับคันนี้นะ
เฉพาะ ตอนนี้
Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะครับนะราคา สี่แสนสี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับนะราคานี้ขายเฉพาะในไลฟ์สดนะครับนะขายเฉพาะในไลฟ์สดนี้นะครับนะเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับมีเพื่อนสนใจนะครับผมเชื่อได้เลยว่าหาไม่ได้ครับผมเองซื้อรถก็หาราคานี้แทบจะไม่ได้นะครับนะสภาพแบบนี้นะหายากมากสภาพแบบนี้นะราคานี้นะ ท่านไม่ต้องไปเดินหาให้เหนื่อยครับนะมาซื้อที่เรานี่มีการันตีรถแน่นอนนะครับนะอ่ายังมีเวลานะครับนะสำหรับในไลฟ์สดนี้นะครับต่อไปนี้ไปอย่างที่เรียนไปนะครับเจ๊เมย์เรียนไปคุณใหญ่เรียนไปว่า ทุกวันช่วงเย็นๆสักประมาณสี่โมงยี่สิบสี่นาทีเนี่ยนะครับเราจะ มาไลฟ์สดขายรถลดราคาให้กระหน่ำ summer sale เลยลดจริงๆนะครับนะผมเชื่อได้ว่า ถ้าได้ยินราคาของเราเนี้ยนะ ทุกท่านตกใจแน่นอนในเรื่องของราคานะครับนะกล้ากล้าขายในราคานี้นะครับกำไรบวกนิดเดียวนะครับนะบอกกันตรงๆนะครับ คันอื่นก็ยังมีนะรถยังมีอีกหลายคันนะครับแต่รอเป็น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 รอบถัดไปนะครับที่เราจะมาจัดโปรนะครับนะสำหรับอ่าอ่ารถหลายๆคันของเรานะครับที่เราเรายังเห็นอยู่แต่วันเนี้ย
เดี๋ยวลงมาอีกสักรอบนึงก็ได้
แต่วันเนี้ยผมเอา Isuzu D-Max ตัวนี้มาจัดโปรให้ทุกท่านนะโอเคนะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะขอขอดูอีกรอบหนึ่ง พาดูพาชมอีกรอบหนึ่งรอบๆเผื่อท่านใดแบบยังเห็นไม่ค่อยจะชัดนะครับนะ เห็นไม่ค่อยจะชัดนะ เดี๋ยวผมจะพาดูพาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นี้ประหยัดนะประหยัดสุดๆเลยนะและหก speed ตัวนี้เป็นหกเกียร์นะเกียร์ธรรมดานะตัวนี้ option คือเกียร์ธรรมดาหก speed ครับตัวนี้ มาพร้อมล้อแม็กเนี่ยนะฮะที่เห็นสวยๆเมื่อกี้นี้แวบๆนะสวยๆฮะ เดิมทั้งคันเลยนะครับนะ เดิมกว่านี้ไม่มีแล้วนะสำหรับตัวนี้นะ ท่านคงเห็นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับในไลฟ์นี้นะผมย้ำราคาอีกทีนะผมย้ำราคาอีกทีนะ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน นะครับแค่ทุนก็มา สี่แสนสามหมื่นสามพัน แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ ทุนคันนี้มา สี่แสน สามหมื่นสี่พัน นะ
ปิดไลน์ล้อมใหญ่
อ่านะครับขอกำไรหมื่นเดียวครับขอกำไรเพิ่มอีกหมื่นเดียวก็คือในราคาวันนี้นะบัตรนาวที่เราจะขายคือ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะลูกค้าเอกสารดีนะครับจัด เขียนอาคินได้ห้าแสนกว่านะครับนะอยากจัดเต็มก็ได้ครับยินดีครับได้เงินนะครับได้เงินคืนแน่นอนนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะสิบกว่านาทีแล้วนะ
เดี๋ยวปิดไลฟ์ข้างในก็ได้เดี๋ยวน้าใหญ่ไลฟ์
เออข้างในดีกว่านะ
ข้างนอกมันไม่ได้ยินเสียง
อ่าโอเคโอเคมานะ โอกาสเป็นของทุกท่านนะครับทุกคนมีโอกาสนะครับรบกวนอ่ากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะสี่โมงยี่สิบสี่นาทีเราจะมาไลฟ์สด ลดราคา อ่าลดราคารถของเรานะลดแบบตกใจเลยนะครับใจหายเลยลดแบบใจหายเลยครับ ผมนี่รู้สึกเหงื่อแตกเลยพอได้ยินราคานี้นะครับนะคุณใหญ่ลดราคาให้ไปสี่แสนสี่หมื่นสามพันเนี่ยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ตัวนี้โอ้โหผมนี่เหงื่อออกเลยครับนะเพราะกว่าจะได้มันมานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะ
สายซิ่งเห็นล้อแล้วก็
อ่าอยากอยากมากเลยสำหรับตัวนี้นะโอเคนะโอเคตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่านาทีนะสิบกว่านาทีก็คือเป็นโอกาสสำหรับทุกท่านนะครับที่ดูนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับสี่โมงยี่สิบสี่ของทุกวันนะครับเราจะกลับมาไลฟ์สดลดราคารถให้กระหน่ำ
ปิดปาด
summer sale ราคาน่าตกใจนะครับคุณใหญ่นะ สำหรับวันนี้
ครับ สี่โมงยี่สิบยี่สิบสี่นาทีของทุกวันนะครับ
ยี่สิบสี่ ทุกวันเลย
จำง่ายๆคือสี่ สอง สี่
ครับ
นะครับของทุกวันผมจะมาทุบราคาขายให้เป็นกำไรมาคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ
ได้ราคาพิเศษแน่นอน นะได้ราคาพิเศษแน่นอน
รับประกันราคาอาจจะมีต่ำกว่าทุนด้วยซ้ำบางคันนะครับหรือบางคันอาจจะเสมอทุนหรืออาจจะบวกกำไรไปนิดหน่อย
อืม นิดหน่อยนิดหน่อย
นะครับ คิดว่าคืนกำไรกันช่วงโควิดนะครับช่วยๆกันนะครับสำหรับผมวันนี้คุณใหญ่ใหญ่ยนต์เซอร์วิสนะครับแล้วก็
ครับ ครับผมตีนะครับจากบริษัทใหญ่ยนต์เซอร์วิสยี่สิบสี่จำกัดนะครับนะก็ไลฟ์สดนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะประมาณนี้ไหม
ครับผมครับแค่นี้แค่นี้แค่นี้
นะประมาณนี้นะครับนะ
แค่นี้น้องน้องแพรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนปิดไลฟ์ไป โชว์โชว์ไอ้นั่นนะวงล้ออีกสัก
อ่าวงล้อพาโชคนะ
สองสองสักสิบห้าวิ
อ่านะโอเคสำหรับวันนี้ครับ
นะโอเคครับถ้างั้นผมคุณใหญ่ครับขอบคุณมากๆนะครับขออนุญาตลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
หมุนให้ดูหมุนให้ดูโชว์ของหน่อย แต่ว่าเราจดสิทธิบัตรไปแล้วนะ
อ๋อห้ามลอกเลียนแบบนะทำยากนะตัวนี้เห็นไหมปุ๊บห้าพันบาทแหมมันเกือบออกไปแล้วห้าพันบาทนะเออ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้ง โอ้โอเคไหม